อายุ หกสิบ แล้วค่ะ แต่ก็ยังอยากจะออกไปเที่ยว ออกไปกินข้าวกับเพื่อนในวัยเดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่อยากจะไปเป็นภาระให้กับลูกหลานด้วยค่ะ แต่ถ้าตอนนี้เราไม่เริ่มมาดูแลร่างกายของเรานะคะ มันก็จะค่อยๆเริ่มหมดแรงไป สุดท้ายก็จะไม่กระฉับกระเฉงแล้วค่ะ จริงๆอ่ะอยากออกกำลังกายมานานแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เจอที่ที่เหมาะกับคนสูงอายุแบบเราอะค่ะ
Powerpod ของเรามีประสบการณ์และเชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุในประเทศญี่ปุ่นค่ะ เราเน้นเรื่องการออกกำลังกายโดยไม่เป็นภาระกับกล้ามเนื้อข้อต่อและหลอดเลือดนะคะ
ชอบมากเลยล่ะค่ะ ที่มีบริการแบบนี้จากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มาเปิดที่ไทยด้วย ถูกใจจริงๆเลยค่ะ
เรามีโปรแกรมการออกกำลังกายเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เป็นการเทรนนิ่งแบบส่วนตัวเพื่อให้มีความปลอดภัยสูงสุดค่ะ
คือมันเป็นการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ ที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการลุก นั่ง ขึ้นลงบันไดก็สะดวกขึ้นมากเลยค่ะ ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจขึ้น ไม่ต้องให้ลูกๆหลานๆเนี่ยมาช่วยพยุงค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรานอนหลับได้ง่ายขึ้น พอเรานอนหลับพักผ่อนได้ดี อะไรๆก็ดีไปหมดค่ะ ถ้าเป็นผู้สูงอายุที่ไม่สะดวกเดินทางมาล่ะคะ ทาง Powerpod เนี่ยมีรถรับส่งด้วยไหมคะ
ตอนนี้จะยังไม่มีบริการรับส่งค่ะ แต่ Powerpod มีบริการเทรนนิ่งให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ
ถ้าใครมีโอกาสนะคะ ก็อยากจะให้ลองเข้ามาประเมินร่างกายกันดูค่ะ ทาง Powerpod เนี่ยเขาจะช่วยวิเคราะห์ด้านกายภาพของเราให้เห็นภาพเลยค่ะ ประเมินร่างกายเพียง ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเองค่ะ โอ้พี่ว่ามันคุ้มมากเลยสำหรับการวิเคราะห์การทำงานทางกายภาพของร่างกายเรานะคะ แล้วก็เขามีผลตรวจให้เราดูด้วยค่ะ อธิบายให้เรารู้อย่างละเอียดเลยค่ะ ส่วนถ้าโอเคนะคะ ค่าบริการก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบถึงแปดร้อย บาทค่ะ ถ้าเทียบกับการที่เราดูแลตัวเองได้ ไปเที่ยวได้ แบ่งเบาภาระของลูกหลานได้ ไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่พอใจเนี่ย ภายใน สาม เดือนทาง Powerpod คืนเงินให้เต็มจำนวนค่ะ มีคู่สามีภรรยาหลายคนมากเลยนะคะ เข้ามาใช้บริการเยอะค่ะ เจอจากทาง Facebook บ้าง หรือว่าลูกๆแนะนำให้มาบ้างเนาะ <laughs> ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ลองมาใช้บริการที่ Powerpod ดู ถ้าผลลัพธ์ไม่เป็นที่น่าพอใจ รับรองค่ะว่าคืนเงินให้แน่นอนค่ะ
ใครที่สนใจแนวทางการออกกำลังกายและการบำบัดกับ Powerpod และอยากลองปรึกษาเบื้องต้น หรือนัดเข้ามาประเมินร่างกายก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า หรือ ไลน์ แอท powerpod ได้เลยนะคะ Powerpod ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ มีที่จอดรถสะดวก หรือจะมาจาก บี ที เอส พระโขนงก็ได้ค่ะ เรายังมีคลิปแนะนำบริการและเคสลูกค้าที่ใช้บริการกับเราอีกเยอะเลยค่ะ สามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยนะคะ อย่าลืมมาใช้บริการที่นี่กันนะคะ